ขายดอกไม้ขายหอมขายบักทั่วขายข้าวเมาขายบักแตง ขายขี่กระบองโอ้ยมีสุแนวอาหารป่า คนละโอ้ยายแล้วคือท่านสมัยที่แนวสั่งเรา โลเท่าใดล่ะท่าแม่ โลละ50เฮ็ดเองบ่ เฮ็ดเอง เป็นอาหารที่มีกรรมวิธีเฮ็ดยากที่สุดก้อย มื้อนี้เท่าใดมื้อนี้120
ลงไปคนทั้งใดก็ได้ครับแล้วแต่เฮา แต่ครับมันจะไหลออกเลยนะ ตัวนี้ย้อนเข้าปลาได้เลยครับพอดีร้อยเดียวปลาอันละร้อย เกี่ยวได้เสียมได้บักยกได้
ยังมาขายเนี่ยเนาะทางนี้
งอนี่ได้เลย
หมากบัวบักหอย
พอยังสิครับเป็นเกี่ยวเป็นเสียมที่ไปน้ำโขกได้นะอีพอ
หมากกระถิน มะขามน้อย ก็ดูปอกไข่นี่ขายจังไดแม่
เครื่องเขายังคม
10 บาทจ้า
เบิดนี่เด้
เครื่องเขาหายห่วงกับมีดสแตนเลสคือกันว่างปรับจวด
10 บาท 10 บาทหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เบิดนี่ว่า10 บาท
บออันละ 10บาท
จะไหลออกเลยแค่
เอาเบิดนี่เอาเบิดนี่แม่
จ้า เอาเบิดบ่
นี่หมากกระถินนี่
ราคามันตะกอน150 บาทเหลือ 100
ขามน้อยก็10 บาทจ้า
ขามน้อยก็10 บาท
จ้า
มกอีหยังคือตาแซ่บแท้
ผลดีรับง่ายครับประหยัดเวลาได้ครับเด้อครับผมนะพก
มกหยังเกาะ
มกน้อย
ไปให้ไปหน้าพกไปป่าไปดงนะครับผมเครื่องรับมีดนะ
มกหวกยังมีอยู่บ่
ถามบ่เอาบ่10บาท
อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ รับมีดดีรับมีดง่ายนะใช้ดีคมไวนะเบาแรงแม่บ้านนะครับผมนะมีไว้ประจำครัวเรือนของท่านนะครับ
10 บาทแล้ววะ นั่งปอกอยู่เบิดคืน
ผลมีดนะมีดบางเฮานะครับมีดน้อยมีดใหญ่ครับมีดหั่นหมูหั่นปลาเฮานะครับมีดหั่นเป็ดหั่นไก่เขาดีคมดีครับ
เบิดแล้วบ่แนวนี่มีอีกอยู่ตัวน่ะ ข้าว
เครื่องรับมีดนะอุปกรณ์มาตรฐานครับ ผลใบตัดหญ้าผลบักจกผลเสียมได้ได้เด้อ
คือได้ปลา เขียงหน่อยปลาขอน
100อันละร้อย
จนขอนเนาะ
นี่ครับมาเบิ่งมาวิธีใส่เนี่ยที่ปากในบ้านเฮาเนี่ยครับ
ว่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อ
ตกจัก
ถูตะพกเว้ย
จนปวด
ว่าสิตกว่าสิอยู่เรื่อย
ปับจวดจวดรถ
ว้าพายุก็จักไปใส่ว่าพายุมาก
พายุก็มีแต่ฟ้า
รับมีดดีรับมีดง่ายนะเบา
<laughs> ถุงละเท่าใด 20คือ 30
ถุงละ 30 บาท
แห้งแม่บ้านเฮานะรับมีดโตนะมีดโตบางเฮา
30 บาทปลาเข็งครับ
2 ถุง
ก็ดี
ปลาเข็ง
50 2 ถุง50
จังสีมาเบิ่งได้แม่
จ้า
มีหอดปลาคอใหญ่ นี่ก็คอนบ่นี่ นี่คอนอยู่บ่นี่
แห
แล้วมันคอน
น้ำเฮากับบ่ต้องใส่ไฟเฮากับบ่ต้องเสียบนะรับโตนะมีโตบางกับรับจอบรับเสียมดีครับผมรับตะไคร้ผลถึงใบตัดหญ้าเฮานะครับ
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเด้อปลาขอนเด้อทางนี้ ปลาขอน ผักกระโดนผักกระเดา ผักกระเดา
แนวผลมีดนะครับรับมีดดี
กระเดาขม
ผลมีดหั่นหมูหั่นปลาเฮานะครับรับมีดหั่นเป็ดหั่นไก่นะมีดใหญ่มีดยาวครับผม
ถุงละเท่าใด 10 บาทบ่เอาเบิดนี่
คือบ่ไปไสมาไสยะนี่คือบ่ไปดู
ไปอยู่มันเมื่อยล่ะ
คอยละเบิ่งแต่เจ้ามันบ่เบิ่งค่ะ
ครับ จักบาท
40
40เบิดแล้วบ่
เบิดเท่านี้ล่ะค่ะ
เอาอีแม่
คนหลาย
ครับ
โลละ8 บาทที่ใส่เลย
ทางนี้ได้หยังมาขาย
ได้บักพริกได้หน่อไม้ค่ะ
ได้บักพริกได้หน่อไม้ ได้บักฮุงต้นมัน
พอสิมาเบิ่งเจ้าของอยู่ในโทรศัพท์อันนั้นเจ้าบ่บัดนี้
จักบาทนี่บักพริกนี่
ทราบว่า
เอา
เอาเจ้าไปยังไงบักกะทินน่ะ
มัน เอาไปลงท่าน สิไปเห็นลงท่านตำบักฮุง
ที่รับมีด
ข่อยเบิ่งแต่เจ้า
มีอีก
ที่รับปัจจัยนะรับมีดรับปัจจัยไปตัดหญ้า
หลายกว่าสิเบิ่งเจ้าของแล้วบาท โอ้ยไปกดเบิ่งจะหน่อยแล้วก็ลงเห็นเจ้าของ
หมูตายเด้อ
เมื่อแรงเด้อ
นะ
ตายบัดเนี่ย
ครับ
ผลมีดหั่นหมูก็ดีครับมีดหั่นปลามีดหั่นเป็ดหั่นไก่ครับมีด
แต่หอนมกปลาซิว กะสิแม่นปลาขอนแล้วเนาะนี่แม่นบ่แม่
กับรับ ผลของเขานะฮะมีโอกาสเพิ่นสนใจนะครับ
ปลาขอน
แนวผลมีดครับคุณพ่อ
มันนกมันเทียนเริ่มมีมาแล้วครับ
นี่ครับที่นี่ผลมันเด้อเนี่ยผล
ไก่สิหัวเขาล่ะเมื่อใดแม่ อีกอาทิตย์นึง
ผลง่ายใส่ง่ายครับประหยัดเวลาครับมีดโค้งมีดคอได้เกี่ยวได้เทียมได้
ไก่แล้วเนาะ ได้หยังมากิน
กันไกลได้นี่ครับ
ก็ยังก็ได้แต่ปลาแห้ง
นี่ครับเป็นกระบายเด้ครับ
จักสิซื้อหยังนี่หาซื้อแนวนี้นี่
ทางกระบายมันจะวิ่งตามโค้งได้นะครับ
นารักบ่ได้มานำ
บ่
เกี่ยวเป็นเสียมเป็นจอบเป็นเสียมปักจอบปักจอบได้
ไป บรรยากาศยามมื้อเช้าครับวันนี้ผมอยู่ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นครับอุบลราชธานีครับตลาดเพิ่นก็ตั้งอยู่ในที่ว่าการเลย ตลาดทุกเช้าวัน หยังเลยมื้อนี้
อ้าวบักข้าว10 บาทอันบักกูดก็10
วันศุกร์วันศุกร์
บาท
มักหยังเลยคือใหญ่แท้นี่
บักผักนี่
มักผัก
ม่วงดอง10 บาทหน่อย
บักเขียบบ้านเฮาว่านั่น
เออบักเสียบ้านเฮา
เขียบบ้านเฮาปลูกเองคักๆ เต็มกระตา โอ้คือปวดแท้ สีสันยามมื้อเช้าครับย้อนแสงจักหน่อยหนึ่งเด้อ พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินบ้านเฮาปลาขอนล่ะเพิ่นว่า มีปลาขอนมีฮอดกบขอน
แม่นจ้า
มีฮ
เอาหอยเอาหอยไปพัด
อดบักหอยขอน
ซื้อมาเพิ่นก็ยัง5 บาท5 บาทจะไป
ไปกันแย่งหาว่าโอ้ซ่อนหลายอาหารบ้านเฮาช่วงนี้ มาตลาดนี้ก็พายเซ่รถอยากได้หยังก็อู้ยมีเบิดซุอย่างซุแนวว่าล่ะ ปาติโท ปลาดุกขอนบ่หั่น หั่นตัวมีแต่ปลาขอนเลาะมานี่
นี่เด้พ่อแม่บางที
ทางนี้ขายไก่
นั่นขายไก่นั่นนี่ขายบักแตงนี่
ขายบักแตงขายบักฮุงขายบักพริก
ขายบักพริก
ขายปี ขายฮอดปีกล้วย
หัวปี บักขามหน่อย
จังน้อยแล้วก็จะขายพ่อค้า
ขายหมดกาแฟ
ขายวัสดุเนี่ยว่าเพิ่นครับเห็นเราประจำพ่อค้า
มาลำอะไรคือมาลำมู
นี่เบิร์ดสุยางสุแนว หาเราเบิ่งก่อนจักหน่อยพี่น้อง บ้านอินทผลัมเลี้ยงห่วยเลย ปีนี้ครับ ปีนี้บ้านเฮาหมักใหม่หลายแล้วก็ราคามันก็ถูกพร้อม พอได้กินอยู่ ถูกกว่าทุกปี โอ้ยคือแดงจึงเครื่องอยู่เนาะนี่น้องงัว น้องออกบ่นี่
น้องออกค่ะ
น้องออกนี่คือมันออกเองนะพี่น้องบางคนมันก็บ่เข้าใจ ต่อเริ่มมีละใกล้สิฮอดบุญเขาหยังล่ะก่อน เขาประดับดินบ่ก่อนบ่ทำแม่
แม่น
ประดับดินเนาะ
ประดับดินก่อน
นี่เด้ มาเอาไปใส่ห่อเขาหน่อยเด้อต่อเรา100บรรยากาศยามเช้าครับตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้น อาหารการกินอาหารอีสานอาหารป่า พุ่นละโอ้ยายแล้วคือท่านสมัยที่แนวสั่งเรา โลเท่าใดล่ะท่าแม่ โลละ50เฮ็ดเองบ่ เฮ็ดเอง เป็นอาหารที่มีกรรมวิธีเฮ็ดยากที่สุดก้อย กว่าสิได้กิน มีแต่อยู่ในโซนแถวภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ กว่าสิขุดกว่าสิแซ่กว่าสิโอ้หลายแนวเฮ็ดบ่เป็นมันก็เมา ต้องอาศัยผู้มีประสบการณ์ชำนาญการ หมากอีหยังล่ะนี่แม่ ขายจักบาทล่ะฮะ20 บาทก็ขาย กบคอนกบคอน ผมรอบังก่อน ทั้งนี้มันคือได้ปลาลูกหลายแท้นอนี่ ปลาเลี้ยง ปลาดุก 20 บาท ม่วงดอง20 บาทแล้ววะ มีเบิดสุอยางสุเหนียวจ้ะ ทิพเขางามก็มีอ้าติโท ขายเป็นห้างบ่ ขายเป็นห้างหรือขายยังไงนี่
ขายเป็นห้างเลยครับ
ขายเป็นห้างปันพูดแล้ว
ค่ะปันพูดแล้วเรียบร้อย
พูดละเท่าไหร่
พูดละ100กับ
พูดละ100ว่าเราขายบ่แพงตัวนี้
300
เดี๋ยวสิเลือกเอาพุ่นนะไม่ใหม่เลย
กองเล็กๆนี่อันละ100จ้ะกองละ100
กองละ100 บาท
ค่ะ100เดียว
ถามไว้เพื่อเพิ่นเอาไปใส่ห่อเขาหน่อยจังหน่อย เฮ้ยอีเมียได้อันปลาซิว ปลาซิวคอนบ่หัน ปลาซิวคอนปลาซิวคอนกระปูคอน
มาซื้อน้ำแม่เด้อ ซิวก็มี
รอหามากระถิน มีแต่แนวอยากแนวกินพุ่นนะ เท่าใดละหัน
20 บาท
ถุงละ20
หน่อไม้ก็20 บาท
หน่อไม้ก็20แล้วว่ะ จังสิเอามาเบิ่งน้ำทั้งพี่ <laughs> ข้านถือพี่น้อง อุ้ยหอมแท้น้อ แจ่วบองเหรอ ปิ้งไก่เหรอปฏิโท เนี่ยบ่เห็นกันมื้อนี้ คนคือหลายแท้ บ้านอันนี้เพิ่นปลาขวัญเลยพี่น้อง ช่วงนั้น กลางพรรษาเนาะมักสิมักเป็นครับ สิมักเป็นว่าฝนถิ่มช่วงนั้นนะ ปลาขวัญแล้ว จังสิซื้อเบิ่งบักถั่วว่าอยากถือมันหนัก บักฮวง5 บาท หน่วยละ5คือกวางละ5
หน่วยละหาจ้า
หน่วยละ5 บาทว่าซั่นโอ้ยโหดโพ งามเพิ่นหลาย ส้มผักเสียน
กันทิ้นเลยเจ้า
เสียไว้ใส่อันตำบักหุ่งน้ำเพิ่น เลาะเบิ่ง ตลาดยามมื้อเช้าครับ คนหลายขนาดทั้งนี้ทุกอย่าง10
เข้ามาจำหน่ายกันในราคา
อาหารถูกอาหารหลาย โอ้ยังเป็นไผสิจูงไผละเด้อนี่คุณ เอา
มือวันเสาร์น้องให้ผ้าแลนล่มก่อนน่ะ
<laughs> จังเป็นไผจูงไผล่ะ
ซิมฟรี
ซิมฟรีซิมฟรีของฟรีก็มีในโลกเด้อ
มากันนะก็ถูก โล10 บาท7 โล 50พ่อแม่
ซิมฟรีแล้ววะ กบหน่อยกบหน้าปลาย่อนอหย่างในบุล่ะหลายแนวอยู่ กอย หมากเข่ง ดักแด้ นั่นล่ะของเอื่อยเรา
อันละ10 บาท
กอยก็จะ กอยข้าวเหนียวคือข้าวเจ้าวัวจังเสียลืมอยู่เลยเด้
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าปนกัน
ปนกันโอ้เอื่อยแล้วร่วมบ่ต้องถามยาก ปนมาเลยปนมาเลย
ในราคา10 บาท
ที่เป็นแต่เหนียวนิ่มดีแท้
เหนียวนิ่มดีเลย
เหนียวนิ่ม กรอยครับ มันเป็นแนวที่เฮ็ดยากอีหลีอร่อ ถ้าบ่มีประสบการณ์เฮ็ดบ่ได้
หลายขนาด
มันต้องแบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดนะ โลเท่าใดล่ะนี่160ครับราคายังซ้ำเก่า
ที่คาดผม กะ10 บาท
ผมไปเร็วจักหน่อยเดี๋ยวมื้อนี้ผมหาเลาะซื้อเบิ่งกัน กับข้าวอันนี้นะ หาแนวอยากได้ก่อน
เอาผสมบอกเงินนะครับเด้อหาเดียวครับ
ผสมบ่เอาเงิน
ครับแมน
บักนาวถุงละ5 บาทป้าคือโพดแท้ ยกขึ้นโซ่เบิ่ง
เออคุณ
เอามา
โอ้บักเขือตัวนี้โทษ อันนึงเป็นบักเขือ
บักนาว5 บาทเอา
เออขอบคุณครับบัตรได้เถอะ
บักเขือจักบาทบักเขือหั่น
บักเขือ10 บาทครับ10 บาทบักเขืออ่อนๆเด้เก็บไหม
บักนาวถุงละ5
ครับครับ
บาท
แมนครับถุงบักไงโอ้จะแมน
เจ้าคือมาถือให้มันเมื่อย
ครับแมนโอ้ทอบขอบคุณครับบัตรได้แท้10 บาทครับบักเขือ
บักนาวถุงละ5 บาท ปวดโผว่าหันเราถือมาหลายถุงอยู่เด้อแต่ว่า มันเหลือถุงเดียวเขาเจ้าซื้อเบิด เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวมาไม่
อยู่ไสเจ้านางอยู่ไสพ่อ
นั่งอยู่พูนส่วนคุณครับ
บ่
เจ้าออกไปแล้วมาส่วนครับ ขายดีดีตัว ท่านผู้ขายนั่งผมบอก
แม่ค้าขึ้นหลายแท้ส่วนนี่ ขายดอกไม้ขายหอมขายบักทั่วขายข้าวเมาขายบักแตง ขายขี่กระบองอุ้ยมีสุแนว อันนี้คือบ่เคยเห็นนี่ เขาเอิ้นหยังแม่เขาย่างบ่ ขี้ตกบ่นี่ บ่เห็นเหืองน่ะแต่ข้าวหน่อยๆไปเก็บอยู่
ปล่อยไฟ
บ่
ปล่อยไฟ
ขี้ตก
หมากเด้อนี่เด้อ
อันนี้หมากเด้อนี่หมาก
หมาก
เอาสุดหนึงอีแม่
เอาทั้งหมากทั้งผู้ทั้ง
แม่น
จะเป็นสูตร ไปผู้เฒ่า
ผิดแล้วผลไม้ก็ผลไม้
ผลไม้คนแก่วะ
ผลไม้ผู้เฒ่า
50 บาท
เอาเดี๋ยวดูเอาเงินอีกก่อน
จ้า
เด้อนี่เด้อ เหรียญ10มันอยู่พี่
เย็บอยู่
เนี่ยเหรียญให้อันตัวนี้โอ้ย พลาดแล้วเด้อบัดนี้ เอาทำแม่ ชื่อไปฝากผู้เฒ่าดอกบ่ฮอดเฮือนดอก
ตั้งตัว
ฝากน้ำทางนี่แหละ
ว่ามันซื้อกินข้าวเลยปลานิ่โล10จ้าปลาชิม
อีหยังโนโล60 60ขายพร้อมคั่วพร้อม คักขนาดเลยเรา
เยาพร้อม
เขย่าพร้อมปลาเขย่าก็มีบาทนี่
เออเพราะว่ามึงเลยเนาะเพราะว่าเห็นน่ะ
ปลาเขย่าแล้ววะ
80จ้ะ ขายไม่ลอยบ่
ซื้อให้พร้อมคั่วให้พร้อม แยกชิ้นส่วน ปลาครับมีเบิดซุแนวผลจระเม็ด ปลาบึกไปยังในบุหลายแนว หมากกระถินใหญ่
เป็นพวงมันเป็นทุกๆนะแม่นบ่
โอ้ย เอาหวกยังมีอยู่เด้อพี่น้อง เขาเจ้านำหาหวกอยู่พี่เด้อหวกแหม ตัวเป็นก็มีตัวใส่ขี้ก็มี
โอ้ครบกับนี่
เขาเจ้านำหาอยู่ทางพูน <laughs> มาหอดเด้อบ่ล่ะ เจ้านำหาหวก อย่างละ5อย่างละ10อย่างละ20อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาครับกะ ช่วงนี้มันเป็นเขาเอิ้นว่าฤดูฝนน่ะแต่ว่าฝนบ่ตก ยามฝนน่ะแต่ว่าฝนบ่ตก ปลาก็เริ่มขอน สิได้กินปลาขอนนึงวะ ทางนี้ข้าวเมาครับข้าวเมากอย จิโปมจิโปม มื้อนี้เท่าไหร่มื้อนี้120 120 120 เศร้าได้เศร้าเอา ขอบคุณครับ
เอาให้นะคะถุงหนึ่ง
คักแน่
เมื่อคืนนี่ก็ยังว่าต้อยบักเบียบต้อยบ่ต้อยคำนี่แหละ
เอ้า แม่ค้าคือดีแท้บัดนี้ ขูดอันนี้ให้พร้อม ของเท่าใดล่ะแม่ค้า
ของละ20จ้ะ
ของละ20เอาให้แน่จักอัน
เอาอันหนึง
ตัวใดมันสุกพร้อมกิน
มันบ่สุกเด้
ควายมันเหือมบ่
หน่วยสุกเบิดไปแห้งล่ะ
มาว่าท่านดิสะ
เออเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วหน่วยสุกมีแต่กองนี่แหละมันบ่งาม
เอา มื้ออื่นจะกินก็ได้สั่นเอาตัวนี้ก็ได้นี่ครับ
กินมื้ออื่น เออ
งามดีตัวนี้
มื้ออื่นยังกินอย่าฟ้าวกินคักหลาย
ตามันตี ไปใส่แว่นขยายไปเก็บคือเขาเจ้าว่าจ้ะเนาะ
นี่ นี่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 
นี่บ่
นี่ก็งามคือกัน
เอามาโหลดดีแม่เอางามคือกัน
เอากองไหนตกลงเอาตัวนี้บ่
เอาโหลดตัวใดก็ได้เอามาโหลดงามอยู่ บักเขียบบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นบ่มี
เขียบบ้านเฮานี่ล่ะมันแสบ
บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาอ่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เขียบบ้านนี่ล่ะแสบ บูย เราขายอยู่ไสแล้วว่าบักนาว5 บาท นำมาซื้อบักนาวได้ยังนี่ โอ้บักเข็งใหญ่ครับ ผู้น้อยๆนี่ขายหยังนี่ผู้น้อยๆนี่คุณหมอบ่นี่ โอ้ยคุณหมอตัวนี้ <laughs> กำลังตรวจสุขภาพอยู่ <laughs> คุณหมอ บักหอยหอยเสื้อลงเสื้อรี่ ลาบเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ลาบได้ลาบมาทั้งพี่ลาบเท่า ลาบหอดเป็ดบ่มานี่ลาบปลาตอง ลาบปลาตองลาบเท่า บุ้ยจะแซ่บขนาดลาบเท่าเราใส่สูแนวเลย ประกาศหาบักนาววันนี้เราว่าอยู่ไสแล้วบักนาวเรา มาแต่นี่นะเราวะ ผมมาเลาะเบิ่งกัน บักนาว เท่าไดบักเขียบนี่แม่50 บาท
เอาเศร้าเดียวเศร้าเดียวครับมื้อนี้
เศร้าเดียว
ครับเศร้าเดียวถุงละซาวถุงละซาว
มาตลาดนี่ไพ่เสียรถเด้อ อย่ามาผู้เดียวฮะเนี่ยพูดมาถือซอย มาผู้เดียวคือข่อยก็เป็นแนวนี่ล่ะมีแนวถือเด้อบัดนี้
เอาแม่บ้านไปเสี่ยงไว้ใส่
<laughs> บ่ได้มานำครับมื้อนี้ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน สมพักสมพัก บรรยากาศบ้านๆอาหารบ้านๆตามฤดูกาล มาแล้วเด้อมันนกมันเทียนพุ่นนะ
โอ้ยผักกาดกินกับปนได้หน่อยเด้อผักกาดหินออกดังหึ่งหึ่งได้นี่
พัก <laughs> ออกดังหินหินวาซาบิอีสาน
เออออกดังหึ่งหึ่งได้นี่
มันนกมันเทียนครับ
จ้าเรียกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันนุก ก็มีเด้อพี่น้อง
เริ่มไปขุดมาล่ะ
แม่น ได้สิห่อเข่าแล้วเด้บาด
ผักเนี่ยนะครับ ใกล้ละ โอ้ทางนี้มีแต่
การหิน10 บาทจ้า
บ้านๆเฮาเลย มีฮอดบักเอิกพี่น้องหายากเด้อนี่
5 บาท
บ่ค่อยมี หมากเอิก เขาเจ้าใส่ตำบักหุ่งได้บ่ฮึ
แม่นตำบักหุ่งบักทั่ว
มันสิมีขนเด้อเบิ่งก่อนจักหน่อย
ขูดขนมันออก
ขนนี่คือของแท้เด้อ
แม่นของแท้ได้ของมีขน
โอ้คักเนี่ยเด้อบัดนี้ผมถือของหนักจักหน่อยครับ
เอิกบ่มีง่ายๆเลย
หาแนวซื้อซอยอยู่จังวะ แนวใดมันบ่หนัก
ช่วยหน่อย
ห้านเดียวกันบ่นี่
บ่คนละห้านจ้านี่
คนละห้านบ่
จ้า
เอาหยังล่ะซอย
ไม่เอาหลายแล้วก็ได้นี่
เอาบักทั่วตี้บักทั่ว
เนาะ ทั่วจะกำหำ
อันเดียวกับพ่ออันเดียวกับพ่อ มันหนัก
มันหนักบ่
วันนี้มาผู้เดียว
กำเดียวก็บ่เป็นหยัง
พอได้ซื้อซอยนี่ล่ะ
ซอยกันเนาะ
หวังละเล็กละน้อย
โอ้เจ้าคือโพซ่าแต่เขาขายซอยเบิดเลย
อยู่ไสล่ะ
เบิดตัวเจ้านั่นมา
โอ้ย เพื่อสิฮอบตลาดใหญ่ มันผักกะเงียงเรา เบียร์ผักอีตู่
พี่เลือกได้นะครับผม
อยากได้บักเอิกนี่แหละนี่จักบาทละพันบักเอิกหั่น
10 บาท
10 บาทแล้ววะ
เอาไปใส่ตำบักถั่วน้ำเจ้า แซ่บแท้ค่ะบ่ใส่บักนาวบักสัง
เอาซื้อซอย
แล้วผูกขนมันออกเด้อล่ะกินเบิดขนมาได้เด้
กินขนบ่ได้หรอ
เบิดขนมาได้เด้ ขูดออก
กินขนบ่ได้ เอาหนึ่งหั่นละแม่
เจ้าก็เอาผ้าแยงเขียวนี่เจ้าขูดนี่มันก็หลุดออก
เอาสิไปให้ผู้เฒ่าเฮ็ดดอก อาศัยกินน้ำผู้เฒ่าแล้วนี่ ซื้อหมากไปฝากก็ให้เราขูดให้ <laughs> ซื้อหมากซื้อผู้ ของหวาน10 บาท คือคักอยู่เด้อครับมื้อนี้ คือคักอยู่ตลาดเช้าบ้านเฮา พอได้เลาะพอได้เบิ่งครับเลาะหากับข้าวแนวกินยามมื้อเช้ากุดข้าวปุ้นนี่ก็ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีอาหารพื้นบ้านหลายนะครับหวด
30 บาทจ้า30 บาท
30 บาทหวดงาม
งามๆเลยจ้า
ๆงามคือแม่ค้าเนาะ 30 บาท
งามเหลือหน่อยจ้ะ
<laughs> บ่งามจริงเนี่ยถามผู้นี้นี่ถามอยู่พ่อนี่งามนะพ่อเนาะ
งามงามงาม
มีหอดหมวกหน่อยมีหอดแนวตวงปลาแดก
กองแปลก
กระติบเข่ากล้องเท่าใดล่ะพ่ออันใหญ่นี่
กองใหญ่200ครับ
กล้องใหญ่ 200กล้องน้อยเท่าใด
ของ เขาวง ของเขาวงของให้105 140
ล่นไฟบ่พ่อยกเบิ่งดูพ่อนี่ล่นไฟบ่นี่
ลมควันครับ
โอ้เขาเอิ้นว่าล่มควันเนาะ
แมนครับลมควันนี่มันจะขึ้นล่า
กันมอดกัน กันมอดกันล่า งามตัวล่ะ
นี่คันที่บ่ลมควันนี่
ครับมันงามอยู่แต่ว่ามันบ่กันมอด
มันจะเริ่มขาวบ่แม่นเริ่มขาวมันสิขึ้นล่ามันบ่ได้
แต่ว่าอบน้อย
มันอบ
อบเบิดละ
อบหน่อยแต่ว่าตัวนี้มันก็สิแบบว่ากันได้ 100% แล้วไป
อันนี้ 100%
คักแหน่งามๆครับมาซื้อน้ำผัวเรา
ขนมไอ้ขนม
ขนม
ขนมขาย3 กล่อง 50เอาร่วมค้ากันได้เหมือนครับ
คักแหน่แทบบาทมีแต่แนวอยากถือเด้อบัดนี้ <laughs> คอยนักแล้วมื้อนี้ เว้ยมีแต่แนวแซ่บแท้เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บซื้อซื้อซื้อ
ซื้อซาซื้อซ่าย ผมมาผู้เดียว ก็ บ่ได้ตั้งใจว่าสิซื้อหลายปานใดดอกแต่ว่า มันหัน เห็นแล้วมันก็อยากซื้อนะ มันเป็นธรรมดาของคนครับ <laughs> กิเลสหลาย ปฏิโท มีแต่แนวอยากอย่างละเล็กอย่างละน้อยแต่ว่ามันก็ หลายไปเอง พอได้ซอยแม่ค้าครับพอได้ให้กำลังใจ